ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ ให้พร้อมให้เพรียง เรียงระดับเปลี่ยนสับ ท่วงทีลีลาเวียนไปได้จังหวะกัน
ฝ่าย
เทวา
ฝ่าย
เทวา
ไม่
เขาทอสนิท
ไม่
เขาทอสนิท
ไม่
ผูกพันผูกพันเสือแสง คืนเพลงคืนเพลงปรีดา
ขอบคุณค่ะสำหรับระบำเทพ
นี่ก็งานไทยกลางกรุงออสโล นอร์เวย์ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามชม และให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ โชคดีค่ะ